เมื่อเช้าได้กล่าวถึง วัชชีอปริหานิยธรรม ก็คือธรรมที่เป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมของเจ้าวัชชีทั้งหลาย นี่มาขึ้นภิกขุ อปริหานิยธรรมคือธรรมะที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมสำหรับภิกษุทั้งหลาย หมายความว่าถ้าพระภิกษุทั้งหลายท่านปฏิบัติตามนี้อย่างเคร่งครัดท่านไม่เสื่อมจากพระศาสนาแน่ และที่สำคัญพระศาสนาก็ไม่เสื่อมไปจากโลกด้วย ในมหาปรินิพพานสูตรข้อเจ็ดสิบหน้าสองร้อยสามสิบเก้า ครั้งนั้นแลเมื่อวัสการพราหมณ์มหาอมาตย์ของแคว้นมคธกลับไปแล้วไม่นาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับท่านพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์เธอจงไป ภิกษุทั้งหลายมีจำนวนเท่าใดที่อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ เธอจงให้ภิกษุเหล่านั้นทั้งหมดประชุมกันในอุปัฏฐานศาลา ศาลาเป็นที่บำรุงเป็นที่อุปถากหรือศาลาเป็นที่ฟังธรรมนะให้มาประชุมกันทั้งหมดเลยพระภิกษุทั้งเมืองราชคฤห์ ท่านพระอานนท์ก็กราบทูลรับแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า แล้วให้พระภิกษุตามจำนวนพระภิกษุทั้งหมดเนี่ยนะตามที่อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ทั้งหมดมาประชุมกัน ในอุปฐานศาลา แล้วพระอานนท์ก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณ ณด้านหนึ่ง ท่านพระอานนท์ผู้ยืนอยู่แล้วณด้านหนึ่งแลได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระภิกษุสงฆ์ประชุมกันแล้ว บัดนี้เป็นเวลาที่ทรงเห็นเป็นกาละอันสมควร ก็คือถือว่าได้เวลาอันสมควรแล้ว ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงลุกจากอาสนะเสด็จดำเนินเข้าอุปฐานศาลา ประทับนั่งบนอาสนะที่ปูไว้แล้ว ครั้นประทับนั่งแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงอปริหานิยธรรมเจ็ดประการแก่เธอทั้งหลาย อปริหานิยธรรมก็คือธรรม ธรรมที่ไม่กระทำเหตุแห่งความเจริญให้เสื่อม หมายความว่าปฏิบัติตามนี้เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม แต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้เสื่อม เพราะฉะนั้นเราจะแสดงให้แก่เธอทั้งหลายฟังอย่าง ชัดเจนแจ่มใส เปรียบเหมือนอะไรบอกว่าเราจะกล่าวให้แจ่มชัดเหมือนยกพระจันทร์ขึ้นพันดวง พระจันทร์ดวงเดียวอาจจะสลัวสลัวใช่ไหมอันนี้เอามาเลยพันดวงว่างั้น เราจะแสดงให้ชัดเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นพันดวง ประหนึ่งตามประทีปน้ำมันพันดวงที่มุมเรือนนะถ้าที่สี่มุมเรือนเนี่ย เอ่อเพราะอะไรเพราะว่าพระภิกษุถ้าท่านปฏิบัติตามนี้ท่านจะไม่เสื่อม ถ้ามองจากสายตาพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ มองเห็นเลยว่าถ้าพระภิกษุทั้งหลายท่านไม่มีการปฏิบัติตามนี้ ไม่ดำรงอยู่ในข้อปฏิบัติเหล่านี้พระพุทธศาสนาอย่างไรก็เสื่อมแน่นอนเพราะว่าพระภิกษุนั้นถือว่ามีความสำคัญที่จะ เจริญหรือจะเสื่อมของพระศาสนาสูงมากเนี่ยนะเพราะว่าพระธรรมนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน อย่างยิ่งสมัยพุทธกาลหรือหลังพุทธกาลมาที่ไม่ได้มีการจดบันทึกลงใน หนังสือในใบลานในคัมภีร์เนี่ยนะ ท่านคำสอนเหล่านี้ทั้งหมดก็อยู่ที่ ที่ความทรงจำของท่านเหล่านั้น ถ้าหากว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยนะปฏิบัติอยู่ในข้อปฏิบัติเสื่อมก็แปลว่าศาสนาเสื่อมด้วยเพราะว่าพระศาสนาจะดำรงอยู่หรือจะเสื่อมเราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าพระภิกษุนั้นไม่ใช่ปัจจัยสำคัญเนี่ยนะเพราะถ้าหากว่าพระภิกษุทั้งหลายปฏิบัติอยู่ในข้อปฏิบัติเพื่อความเสื่อมศาสนาก็เสื่อม แต่ทีนี้ถ้า ปฏิบัติอยู่ในข้อปฏิบัติอันเป็นที่ตั้งแห่งความไม่เสื่อม พระศาสนาก็ไม่เสื่อมทีนี้ในบรรดาจำนวนเจ็ดข้อ เราอ่านไปเรื่อยๆเราจะรู้เลยว่าทำไมพระพุทธศาสนาในยุคหลังจึงเสื่อมเพราะไม่ปฏิบัติไปตามอปริหานิยธรรมธรรมที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อม ซึ่งพระองค์ตรัสว่าพระองค์จะแสดงอปริหานิยธรรมเจ็ดประการแก่ภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายจงฟังจงทำไว้ในใจให้ดีเราตถาคตจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นก็กราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพร้อมแล้วพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงพระดำรัสดังต่อไปนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุทั้งหลายจัก ยังจักประชุมกันเนืองๆจักประชุมกันอยู่มากตลอดกาลเพียงไรภิกษุทั้งหลายพึงหวังความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้ นะต้องหมั่นประชุมกันบ่อยๆนะ แต่อย่าลืมว่าประชุมกันเนี่ยพระองค์บอกว่ากิจของภิกษุผู้ประชุมกันคือการสนทนาธรรมเป็นต้นถ้าไม่มีการประชุมไม่ประชุมกันบ่อยๆต่างคนก็ต่าง ไปเรื่อยใช่ไหมเมื่อต่างคนต่างไปเนี่ยก็ไม่รู้จะไปยังไงก็ไม่ทราบใครไปผิดไปพลาดอะไรอย่างไรเนี่ยนะไม่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ยก็ยากเพราะฉะนั้นเหตุที่จะทำให้ ไม่เสื่อมก็คือจักประชุมกันเนืองๆอธิบายในหน้า สามร้อยสี่สิบแปดบอกว่าอภินหสันนิปาตาเนี่ยนะ อันหนึ่งเพราะเหตุที่ภิกษุถ้าหากว่าไม่ประชุมกัน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ก็จะไม่ได้ยินข่าวที่มาจากทิศต่างๆนั้น เช่นว่าสีมาของวัดโน้นวุ่นวาย แต่จะไม่รู้เลยนะว่าวัดไหนเนี่ยมีความวุ่นวายขนาดไหน อุโบสถและปวารณาก็งดไปแล้วภิกษุทั้งหลายณที่โน้นกระทำอเนสนากรรมมีเวชกรรมและทูตกรรมเป็นต้น ก็ซึ่งทุกวันเนี่ยปัจไอไอสิ่งที่ที่ท่านบอกว่าเนี่ยศาสนาเสื่อมนะนะสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่กลาดเกลื่อนถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะอะไรพระภิกษุไม่มีการเกื้อกูลกันไม่มีการช่วยเหลือกันว่าอะไรผิดอะไรถูกเป็นต้นเนี่ยนะน้อยมาก เพราะฉะนั้นพระภิกษุเหล่านั้นก็ ในวัดทั้งวัดก็วุ่นวาย อุโบสถทุกสิบห้าค่ำก็ไม่มีการลงไม่มีการสวดปวารณาก็งดไม่มีการปวารณา กระทำอเนสนากรรมทำตัวเป็นหมอทำตัวเป็นทูตเป็นต้น นะแล้วก็เรียรายวิญญัตก็คือเรียรายขออยู่นั่นแหละ ไม่รู้จักกิจเป็นต้นว่าอะไรเป็นกิจของตนเลี้ยงชีวิตด้วยอเนสนากรรม นะเช่นให้ดอกไม้เข้าเป็นต้นก็ใช้เรียกว่าเอาลาภต่อลาภใช้ประพฤติข้อปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมผิดอเนสนาเป็นอเนสนากรรมไม่ดำรงอยู่ในสัมมาอาชีพนั่นเอง แม้ภิกษุชั่วทั้งหลายรู้ว่าสงฆ์เนี่ยเผลอสงฆ์ไม่สนใจ ก็รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนทำพระศาสนาให้เสื่อมถอย อันนี้เหตุเบื้องต้นเลยก็เนื่องจากว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้ประชุมกัน แต่เพราะภิกษุประชุมกันเนืองๆถ้าหากว่าเกิดท่านมีมีการประชุมกันบ้างอะนะภิกษุทั้งหลายย่อมได้ยินเรื่องนั้นๆจากนั้นก็จะส่งภิกษุสงฆ์ไปกระทำสีมาให้ตรงแต่นี้ชักไปไม่รอดแล้วนะนี้ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นภิกษุที่เป็นพระวินัยธรก็จะไปทำสีมาให้ตรงทำอุโบสถปวารณาเป็นต้น ส่งภิกษุผู้นับเนื่อง หรือผู้ที่ปฏิบัติในอริยวงศ์ไปในที่นั้นๆคือส่งพระภิกษุปฏิบัติดีเนี่ยนะเรียกว่าส่งน้ำดีไปล้างน้ำเสียนะ ก็เหล่าภิกษุมิจฉาชีพ นาแน่น ก็คือส่งไปพวกภิกษุเหล่านั้นก็จะจากไปนะให้ท่านเหล่านั้นกล่าวอริยวงศ์ข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยะ ให้เหล่าพระวินัยธรไปทำนิคหะคือการข่มภิกษุชั่วทั้งหลาย แม้ภิกษุชั่วทั้งหลายรู้ว่าพระภิกพระสงฆ์ไม่เผลอ ท่านเหล่านั้นก็ไม่อาจจะรวบรวมเป็นหมู่เป็นกลุ่มกันได้ก็จะแตกหนีไป ไม่งั้นก็มีแต่กลุ่ม เรียกว่ากลุ่มพระภิกษุที่ทุศีลทั้งหลายก็รวมตัวกันถ้าคนทุศีลรวมตัวกันเท่าไหร่ก็ ก็เหมือนว่าโจรรวมตัวกันได้เท่าไหร่ก็บ้านเมืองก็ล่มสลายเร็วทันใดพระศาสนาถ้าหากว่าพระภิกษุทั้งหลายที่ไม่มีศีลไม่มีกัลยาณธรรมไม่มีวินัยไม่มีธรรมวินัยรวมตัวกันมากได้เท่าใดพระศาสนาก็ล่มสลายเร็วไปเท่านั้นอันนี้ข้อแรกก่อน สาเหตุหลักๆของการที่พระภิกษุไม่ประพฤติตามธรรมตามวินัยก็คือเนื่องจากว่าพระภิกษุทั้งหลายผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมไม่มีการประชุมร่วมกัน เมื่อไม่มีการประชุมร่วมกันเนี่ยนะก็ อย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะก็ไม่สามารถชำระสะสางดูแลความเรียบร้อยอะไรได้เลย ข้อต่อไปดูก่อนภิกษุทั้งหลาย และภิกษุทั้งหลายจักยังพร้อมเพรียงกันประชุมจักพร้อมเพรียงกันเลิกประชุมจักพร้อมเพรียงกันทำกิจที่สงฆ์พึงทำตลอดกาลเพียงไร ภิกษุทั้งหลายพึงหวังความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้ อธิบายว่าสมัคคาเนี่ยนะหรือสามัคคีนะก็บอกว่าเมื่อเขาตีกลองหรือเคาะระฆังประกาศว่าสงฆ์จงประชุมกัน เพราะว่าพระสงฆ์จะแจ้งวัตตกติกา เพราะสงฆ์จะให้โอวาทเนี่ยนะว่าเออเนี่ยได้เวลาทำกติกาวัดกันแล้วนะบัดนี้จะได้ฟังโอวาทจากพระเถระ บัดนี้ได้เวลาปฏิบัติพระเจดีย์ปฏิบัติลานโพ หรือโรงช่วยกันมุงโรงอุโบสถดูแลซ่อมแซมพระวิหารเป็นต้น ทีนี้ถ้าหากว่าไม่สามัคคีกันก็จะหลีกเลี่ยงว่าผมเนี่ยมีกิจผมต้องทำจีวรเนี่ยนะอ้างผมต้องสมบัติ ผมต้องก่อสร้างเพราะฉะนั้นผมไม่พร้อมเพรียงผมไม่พร้อม นะเพราะต่างคนก็ต่างไปเพราะฉะนั้นถ้าต่างคนต่างไปเนี่ยนะ น่าสงสารที่สุดใครก็จะเอาวาด นะ คนที่เป็นเจ้าเจ้าพระพระผู้ใหญ่ที่ดูแลตรงนั้นเนี่ยนะเมื่อพระภิกษุทำอะไรตามใจตัวเองไปหมดไม่ถือธรรมถือวินัยเนี่ยโอ้เจ้าวาดเนี่ยก็ นิมนต์หลีกเร้นได้แล้วงั้น ส่วนภิกษุทั้งหลายเว้นกิจการนั้นทั้งหมดประชุมเป่าร้องครั้งเดียวเท่านั้นท่านเหล่านั้นก็จะสนใจว่าผมไปก่อนผมก็จะไปเดี๋ยวไปร่วมกันไปประชุมกันนะมีกิจอะไรที่จะช่วยเหลือกันได้บ้างเป็นต้นอันนี้เรียกว่าพร้อมเพรียงกัน หรือบางทีก็คิดปรึกษาหารือกันในกิจที่ ควรทำไม่เลิกพร้อมกันอันนี้เรียกว่าไม่เลิกพร้อมกันแต่ถ้าเลิกพร้อมกันก็บอกว่า หมายความว่าฟังจนได้ข้อสรุปก่อนแล้วค่อยแยกย้ายกันไปเนี่ยนะว่าข้อสรุปทั้งหมดของประเด็นคืออะไร เรียกว่าพร้อมเพรียงกันเลิก ทีนี้ถ้าว่าพร้อมเพรียงกันเลิกก็อีกในหนึ่งเขาบอกว่าสีมาในวิหารชื่อโน้นวุ่นวายอุโบสถปวารณาก็งดภิกษุชั่วกระทำอเนสนากรรมมีเวชกรรมเป็นหมอยาเป็นต้นเนี่ยในที่ชื่อโน้นเนี่ยมีหนาแน่น ภิกษุเหล่านั้นก็จะกล่าวว่าใครจะไปทำการนิคหะคือไปข่มภิกษุเหล่านั้น พระภิกษุที่ประพฤติดีทั้งหลายก็บอกผมก่อนผมก่อนก็จะพร้อมเพรียงกันเลิกเรียกว่าไปพร้อมเพรียงกันจัดการนะให้ข้อปฏิบัติของพระภิกษุทั้งหลายเป็นไปตามธรรมวินัย ทีนี้อีกในหนึ่งก็บอกว่าภิกษุทั้งหลายที่ ไม่พร้อมเพรียงกันทำกิจของสงฆ์ก็ยกตัวอย่างเช่นว่าพบภิกษุอคันตุกะก็ไม่พูดอะไรสักอย่าง เห็นพระภิกษุอคันตุกะรู้แล้วว่าพระต่างถิ่นมามาเพื่อจะถ้าพระภิกษุต่างถิ่นมาก็ต้องหาที่พักอะไรเป็นต้น ไม่สนใจอะไรไม่บอกไม่พูดว่าจงไปบริเวณนี้จงไปบริเวณนั้น แล้วก็ไม่มีการกระทำวัดอะไรสักอย่างไม่มีการวัดลุกรับเชื้อเชิญอะไรไม่ทำเลยเนี่ยนะเออท่านมาก็เรื่องของท่านไม่เห็นเกี่ยวกับผมเนี่ยนะผมก็ไปตามทางของผมผมก็อยู่ของผมกุฏิผมไม่ว่างว่างั้นท่านจะไปไหนก็ไปแต่ถ้าอย่างนี้ก็อนาคตพระศาสนาย่ำแย่แน่ หรือบางทีพบภิกษุผู้มีบาตรมีจีวรเก่า นะก็ไม่ช่วยกันแสวงหาก็คือไม่มีการเอื้อเฟื้อไม่มีการสงเคราะห์กันเลย แต่ถ้าหากว่าพบพระภิกษุอคันตุกะทั้งหลายก็มีการต้อนรับนะมีการประพฤติวัดปฏิสันถานภิกษุผู้มีบาตรเก่าจีวรเก่าก็ช่วยแสวงหาด้วยภิกขาจริยวัตรเพื่อภิกษุนั้นหรือท่านไม่สบายก็ช่วยแสวงหายาแก่ภิกษุไข้ นะนะ แล้วก็ ถ้าหากว่ามีพระภิกษุไข้ที่ไม่มีที่พึ่งก็บอกมาจะช่วยนะก็ช่วยดูแลกันช่วยปฏิบัติบริเวณหรือมีคัมภีร์ใดคัมภีร์หนึ่งที่พอที่จะมีผู้ศึกษาเล่าเรียนได้ก็ช่วยกันศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนอันนี้เรียกว่าพร้อมเพรียงกันกระทำกิจที่พึงกระทำถ้าหากว่าพระภิกษุทั้งหลายท่านมีการปฏิบัติอย่างนั้นพระศาสนาก็ยั่งยืน ส่วนข้อต่อไปข้อสามข้อสามบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจักยังไม่บัญญัติสิ่งที่ตถาคตมิได้บัญญัติ จักไม่เพิกถอนสิ่งที่ตถาคตบัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานประพฤติอยู่ในสิกขาบททั้งหลายตามที่ตถาคตบัญญัติไว้แล้วตลอดกาลเพียงไรภิกษุทั้งหลายพึงหวังความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้ ข้อนี้สำคัญก็คือไม่บัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ ไม่เพิกถอนสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วสมาทานปฏิบัติตามคำสอนอย่างเดียว ถ้าอย่างนี้ศาสนาเจริญเหมือนกัน อธิบายว่า ไม่บัญญัติสิกขาบทที่พระองค์ไม่ได้บัญญัติคือภิกษุทั้งหลายเนี่ยแต่งวัดกติกาหรือสิกขาบทที่ไม่ชอบธรรมขึ้นใหม่ หมายความว่าแต่งวัดกติกาอะไรที่ไม่เป็นไปตามธรรมวินัยบัญญัติศีลข้อใหม่ๆเพิ่มขึ้นเยอะแยะพวกนี้เรียกว่าบัญญัติข้อที่พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติเหมือนภิกษุเมืองสาวัตถีเรื่องหล่อสันทัดเป็นต้น พระภิกษุเหล่านั้นเนี่ยพระองค์ไม่ได้แนะนำไม่ได้สั่งไม่ได้อะไรเนี่ยนะท่านก็ไปทำแบบพละการทำขึ้นเองอะไรขึ้นเองเป็นต้นเนี่ยนะเรียกว่าบัญญัติสิ่งที่พระองค์ไม่ได้บัญญัติ และภิกษุที่แสดงคำสอนนอกธรรมนอกวินัยก็เรียกว่าถอดถอนข้อที่พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้ว ก็คือสั่งสอนไม่ได้สั่งสอนตามที่พระพุทธเจ้าสอนเลยสอนสอนคำสอนของตัวเองออกมา บัญญัติลัทธิขึ้นมาใหม่ๆบัญญัติทิฏฐิขึ้นมาใหม่ๆบัญญัติทฤษฎีขึ้นมาใหม่ๆแนะนำทางเลือกเส้นทางใหม่ๆอันนี้เรียกว่า ถอดถอนข้อที่พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วเช่นภิกษุวัชชีบุตรชาวเมืองไผ่สาลี เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานในร้อยปีเขาบัญญัติหัวข้อใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยนะสิบหัวข้อหลักเป็นเหตุให้เกิดสังคายนาครั้งที่ ที่สองนะสังคายนาครั้งที่สอง ตอนศาสนาหนึ่งร้อยปีเนี่ยนะ